สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะ ใครที่หารถยนต์ใช้งานอยู่นะคะ เป็นรถยนต์มือสองคิดถึงเพชรยนต์ได้เลย เพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมากกว่า 27 ปีนะคะ แล้วที่สำคัญคัดรถเกรด A มาขายนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของตัวรถที่มีความอึดถึกทน รถเก๋งที่สามารถจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้นะคะ ยอดราคากลางสูงมากๆนะคะ ซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเพชรยนต์นะคะ ซื้อไปแล้วจะได้สบายใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาดู Altis นะคะ Toyota Altis ก็ถือว่าเป็นรถที่มีความอึดถึกทนนะคะอะไหล่หาง่ายเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศด้วยนะคะ เรามีตั้งแต่รุ่น 1.6G ไปถึงรุ่น 1.8 ไฮบริดนะคะ แล้วก็มีรุ่น 1.8 Sport ด้วย GR ก็มีนะคะ ท่านไหนสนใจตัวรถนะคะ เม้นมาคุยกันนะคะ อยากได้ข้อมูลดีๆ โทรหาเก๋ add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้เราจะเริ่มกันที่คันแรกนะคะ จะเป็นคันนี้สีขาวเท่ๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น 1.8 Sport ราคาอยู่ที่ 590,000นะคะ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กหล่อๆแบบนี้เลย นี่นะคะใครชอบความสปอร์ตสปอร์ตเก๋แนะนำเลยนะคะ ข้อแตกต่างนะ ที่มันไม่เหมือนใครนะคะเก๋ให้ดูแวบๆฝั่งนู้นจะเป็น 1.6 นะคะ ดูแค่ล้อก็แตกต่างแล้วนะคะ คันนี้ได้แม็กหล่อๆมาใช้งานกันนะคะ คันนี้ติดแม็กมาจากโรงงานเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถที่มีความสปอร์ต คันนี้น้องๆแคมรี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ 1.8 ลิตรนั่นเองนะคะ ถ้าสนใจคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000นะคะ ประมาณ 10,000 ประมาณนี้เลยนะคะ ยังไงสามารถโทรหาเกได้นะคะ เบอร์โทร add ไลน์มาคุยกันนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันนะ คันนี้นะคะ ด้านในเขาจะคุมโทนสีดำนะคะ หน้าจอทัชสกรีนมีให้พร้อมนะคะแอร์ออโต้มีให้นะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะ ถ้าสนใจยังไงแจ้งเกได้เลยนะคะ คันนี้นะคะสวยพร้อมใช้เลยสำหรับตัว 1.8 Sport นะคะ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปนะคะ คันถัดไปนี้จะเป็นตัว GR นะคะ ตัว GR Sport นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่เนื้อหอมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ให้ความเท่ออปชั่นมาจัดเต็มเลยนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 629,000 บาท ราคานี้นะคะได้เลขไมล์50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ รถปี 2020 นะ มีความแตกต่างจะเป็นยังไง เก๋ให้ดูเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ความสปอร์ตนะ แล้วหน้าโฉมของเขามีการแต่งด้านหน้าของตัวรถนะคะ แต่งมาแบบความเท่มากๆ ให้เปรียบเทียบเลย นี่จะเป็น 1.8 Sport นะคะ แต่คันนี้จะเป็น 1 ตัว 1.8 GR Sport นี่ คันนี้หล่อมากๆ และเนื้อหอมมากๆเลยนะคะ ราคา 629,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 เท่านั้นนะคะคันนี้ก็ถือว่าได้รถที่ออปชั่นดีแล้วเลขไมล์น้อยนะคะ แต่งหล่อมาเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ สนใจคันนี้ก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลแกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันด้านในเป็นยังไงนะคะ ด้านในของตัวรถเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สลับสีแดงนี่คือตัว GR Sport นะเขาจะไม่เหมือนใครนะคะ ก็ถือว่าให้ความสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็ออปชั่นดีนะคะ ขับดีขับสบายหน้าจอทัชสกรีนมีให้กล้องหลังมีให้แอร์ออโต้มีให้ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ด้านในนะคะ ฝั่งผู้โดยสารเบาะสวยๆ ตึงๆ แทบไม่ได้ใช้เลยนะ คันนี้นะคะเบาะสวยมากแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มนะคะ แล้วก็ได้แอร์หลังมาด้วยนะคันนี้นะคะ สนใจนะคะสำหรับตัว GR Sport นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรือว่าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแจ้งเกตได้เลย มาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น Altis 1.6G นะคะ รุ่น 1.6G ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ใช้ได้นะคะ เครื่องยนต์อึดถึกทนเช่นกันนะคะ ใช้กันยาวๆเป็นล้านกิโลได้เลยนะสำหรับ Altis นะคะมาดูคันแรกกันคันนี้นี่สีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินทำความสะอาดง่ายนะคะ ดูแลง่ายใช้ยังไงก็ไม่เก่านะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้สบายเลยนะคะ เพราะว่าราคากลางเขาสูงนั่นเองนะคะ คันนี้ปี 2020 ไมล์การใช้งานอยู่ที่120,000ราคา 449,000 บาทนะ นี่นะคะ หน้าโฉม All New ได้ราคา 449,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะคะ 7,500 บาทประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจ คันนี้นะคะ 479,000 บาท ปี 2020 นะคะ ไมล์130,000นี่นะคะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเกือบ 8,000 ประมาณนี้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.29 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเรื่องการจัดไฟแนนซ์สอบถามกันได้นะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ และจัดไฟแนนซ์ของเรานะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และคันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าโฉม minor change นะ หน้าโฉม minor change ยังมีขายอยู่นะคะสำหรับคันนี้ 389,000 บาท ได้รถปี 2019 นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์6,000 ผ่อน 6,500 นะ คันนี้นะคะก็ถือว่าได้รถที่มีความอึดถึกทนนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 เท่านั้นนะคะ ได้ตัว Altis 1.6G ไปใช้งานนี่นะคะ หน้าโฉม minor change เรายังมีขายอยู่นะ ใครหาอยู่นะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ รถที่นี่สวยเดิมทุกคันนะคะ warranty หลังการขายก็มีให้นะคะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพตัวรถได้เลยนะคะ มาดูอีกคันที่น่าสนใจนะคะ คันนี้ราคา 379,000 บาท ปี 2018 นะคะ คันนี้ปี 2018 นะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,500 บาทเช่นกันนะคะ ไมล์การใช้งานคันนี้นะคะอยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อย คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมติดกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ การซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเพชรยนต์นั่นเองนะคะ มาดูอีกคันที่น่าสนใจนะคะสำหรับหน้าโฉม Minor Change ใครอยากได้Altis ผ่อน 6,000 นะคะ มีอีกคันที่น่าสนใจ คันนี้เลขทะเบียน 7407 นี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 300,000 นะคะ 370,000นะ ปี 2018 กับราคานี้ได้เลขไมล์140,000เท่านั้นนะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 นะคะ สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลในการออกรถ และก็ข้อมูลตัวรถกับเกได้นะคะมาดูด้านในนะคะ คันนี้นะคะคุมโทนสีเบจนะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ แล้วก็หน้าจอจะได้เป็นเครื่องยนต์ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ CD FM AM ใช้งานได้ปกติเลย ได้เกียร์ออโต้แล้วก็ตัวแอร์ manual นั่นเองนะคะ รถสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ ใครอยากได้รถใช้งานที่มีความอึดถึกทนนะคะ เก๋แนะนำใช้Altis เลย ใช้ยังไงก็ดูไม่เก่านะคะ เพราะสีบรอนซ์เงินทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ สนใจหน้าโฉม Minor Change มีอยู่ 3 คันตอนนี้นะคะผ่อนจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ สอบถามข้อมูลเก๋ได้เลย มาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ Toyota Altis เยอะมากๆนะคะ นี่ด้านนี้ยังมีอีกเพียบเลยนะคะสำหรับตัว Altis มีรุ่นไฮบริดด้วยนะคะ เดี๋ยวเก๋พาดูไฮบริดกันก่อนดีกว่า ตัว Toyota Altis 1.8 ไฮบริดนะคะ มีคันนี้ผ่อน 9,000 นี่นะคะ รุ่น Smart 519,000 บาท รุ่นไฮบริดบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ อยากได้รถที่มีความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะ warranty หลังการขายมีให้ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะ แนะนำเป็น Toyota Altis ใช้ดีขับสบายแน่นอนนะคะ แล้วน้องๆ Camry เลยนะคะ คันนี้ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาท 9,000 ต้นๆนะคะ ถ้าสนใจเป็นระบบแบบไฮบริดเราก็มีให้คันนี้ปี 2021 ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูด้านใน ด้านในคุมโทนสีดำนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าสนใจยังไงสอบถามข้อมูลเกได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลย ที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่สุวินทวงศ์ 46 นะคะ ติดริมถนนเลยนะคะ มาพบเก๋ได้ทุกวันนะคะ ที่นี่เปิดทำการทุกวัน มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันแน่นอน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.29 เท่านั้นนะคะ และมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่งนะคะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพตัวรถได้นะคะ รถที่นี่คัดเกรด A มาเรียบร้อย ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ และที่สำคัญมี warranty หลังการขายและมีช่างตรวจรถให้ด้วย สนใจคันไหนรุ่นไหนรีบติดต่อเก๋ด่วนได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ รีบโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ จะได้ดอกเบี้ยพิเศษกันนะคะ ช่วงนี้นะ ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ